สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยถึงดวงชะตาหรือไกด์ไลน์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์หรือชาวลัคนาราศีสิงห์นี่นะครับประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าดวงตลอดเดือนเมษายนนี้ของชาวราศีสิงห์จะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดเนี่ยนะครับซึ่งในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน ซึ่งวันที่สิบเอ็ดดาวพุธย้ายเข้าราศีเมษวันที่สิบสองดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีเมษวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีเมษ วันที่สิบสี่ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมถุนและวันที่ยี่สิบเก้าดาวพุธย้ายเข้าราศีพฤษภ ซึ่ง นะครับดาวที่ให้คุณ ได้แก่ดาวอาทิตย์ซึ่งได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่วนดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวราหูเป็นปะก็คือดาวศุกร์ซึ่งการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งของดาวเหล่านี้จะส่งผลต่อชาวราศีสิงห์ยังไงนั้นเรามาดูนะครับในด้านแรก ดวงการเงินของชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพุธในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเมษายนนะครับสถิตในภพมรณะในราศีมีนในช่วงนี้จะส่งผลให้การเงินของชาวราศีสิงห์นี่นะครับท่านจะมีค่าใช้จ่ายนะครับเข้ามาอยู่ตลอดเวลามีเรื่องนะครับให้ต้องใช้เงินนะอยู่ตลอดเช่นเดียวกันทรัพย์สินเงินทองที่ท่านเก็บไว้ที่ท่านมีอยู่ ชาวราศีสิงห์นะครับท่านจะต้องระมัดระวังดูแลเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับท่านจะอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เก็บเงินไม่ค่อยได้หรือเงินผ่านมือหรือเงินผ่านเข้ามาก็มาแบบผ่านมือผ่านแล้วก็ออกไปนะครับมีปัญหาในด้านของการเงิน นะครับแล้วก็ขาดคนช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้การทำธุรกิจต่างๆ กิจการต่างๆนะครับชาวราศีสิงห์ควรจะต้องมีการหมุนเวียนเงิน นะครับหรือทำกิจการประเภทซื้อมาขายไปอะไรประมาณนี้นะครับมันจะทำให้ซื้อง่ายขายคล่องเช่นไม่ว่าจะเป็นร้านขายของชำร้านโชห่วยหรือทำบ้านพักที่อยู่อาศัยอะไรพวกนี้จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ และนอกจากนี้ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเมษายนนะครับชาวราศีสิงห์อาจจะได้รับมรดกจากบิดามารดาหรือญาติผู้ใหญ่ก็เป็นได้นะครับ และหลังจากวันที่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ยี่สิบแปดเมษายนเป็นต้นไปดาวพุธซึ่งเป็นดาว เจ้าเรือน นะครับการเงินโคจรไปสถิตในภพสุภะในราศีเมษจะส่งผลให้เจ้าชะตานะครับหลังจากในช่วงที่ผ่านมาการเงินของชาวราศีสิงห์ต้นเดือนอาจจะไม่ดีมีปัญหาติดขัดอะไรนะครับหรือมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มขึ้นเข้ามานะครับการเงินของท่านจะกลับมาดีนะครับจะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการเงิน นะครับหรือค่าใช้จ่ายต่างๆหรือแม้กระทั่งนะครับการที่ท่านไปประกอบอาชีพลงทุนในธุรกิจกิจการต่างๆโครงการโปรเจกต์ต่างๆ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน นอกจากนี้การเงินนะครับของชาวราศีสิงห์จะมีความมั่นคงขึ้น การเงินจะมีความมั่นคงจะมีความมั่นคงทรัพย์สินนะครับเงินทองจะมีหลักมีฐานที่มีความมั่นคง นะครับชาวราศีสิงห์ทำสิ่งใดก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนา โดยเฉพาะนะครับถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ นะครับเก็งกำไรในพวกที่ดินที่อยู่อาศัยบ้านเช่าคอนโดนะครับรีสอร์ทอะไรพวกนี้อพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้จะส่งผลดีกับท่าน และนอกจากนี้นะครับชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปท่านอาจจะได้รับเงินทองนะครับจากชื่อเสียงเกียรติยศของท่านความโด่งดังของตัวท่านเอง หรือแม้กระทั่งการสอนการเป็นครูบาอาจารย์การสอนพิเศษหรือการสอนในเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของการสร้างแบรนด์ในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการสอนหรือการสร้างกำลังใจ ก็จะทำให้ท่านได้รับผลตอบแทนเป็นอย่างดีหรือบางคนบางท่านนะครับ ในช่วงหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปดาวพุธมีการโคจรย้ายตำแหน่งไปอยู่ในภพกัมมะก็อาจจะส่งผลให้มีโอกาสมีเกณฑ์ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงิน นะครับที่เกี่ยวข้องกับการธนาคารเกี่ยวข้องกับการเป็นนายหน้านักบัญชีอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็ถือว่า ในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์ถ้าท่านยิ่งมีความขยันยิ่งมีความหมั่นเพียรมากขึ้นเท่าไหร่ เงินหรือรายได้ก็จะมา หาท่านมากขึ้นเท่านั้น ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับในช่วงต้นเดือนชาวราศีสิงห์ก็อาจจะไม่ค่อยมีนะครับในเรื่องของโชคลาภเข้ามาสักเท่าไหร่ แต่หลังจากวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปนะครับท่านอาจจะมีโชคลาภนะครับจากต่างถิ่นต่างแดนหรือได้โชคลาภจากชาวต่างชาติชาวต่างประเทศนะครับหรือท่านไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือไปขอสปอนเซอร์ให้เข้ามาสนับสนุนในการทำกิจกรรมในการทำงานต่างๆของท่าน ก็จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุน นอกจากนี้นะครับท่าน นะจะมีโชคมีลาภจากการทำงานนะครับที่เป็นประเภทงานพิเศษหรืออาจจะมีงานหลายอย่างเข้ามาให้ท่านทำนะครับคือจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานนะครับเข้ามาให้ท่านทำเข้ามาให้ท่านเรียนรู้และนอกจากนี้ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับสุภะเข้ามาสถิตในภพราพะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปนะครับชาวราศีสิงห์ก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภที่เป็นรางวัลหรืออาจจะถูกรางวัลนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้รางวัลใหญ่หรืออาจจะถูกรางวัลทำอะไรก็มักจะมีโชคช่วยอยู่เสมอหรือได้โชคลาภที่เป็นยศเป็นตำแหน่งนะนอกจากจะได้โชคลาภในเรื่องของการงานแล้วก็อาจจะได้เป็นยศเป็นตำแหน่งอีกนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภของชาวราศีสิงห์ครับก็จะประมาณนี้ ต่อมาดวงในเรื่องของการงาน ดวงการงานของชาวราศีสิงห์นี่นะครับดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวศุกร์ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับดาวศุกร์ก็ยังสถิตอยู่ในภพมรณะในราศีมีนในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานก็อาจจะมีปัญหานะครับจะคิดจะทำอะไรก็มักจะมีปัญหามีอุปสรรคหรือประสบความสำเร็จก็ต้องเหน็ดเหนื่อยพอสมควรแล้วครับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ หรือในช่วงนี้บางคนบางท่านก็อาจจะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานหรือบางคนบางท่านอาจจะเปลี่ยนแปลง ห้องทำงาน เปลี่ยนแปลงห้องทำงานใหม่เปลี่ยนแปลงโต๊ะทำงานใหม่หรือทำงานร่วมกับคนอื่นนี่ชาวราศีสิงห์ก็อาจจะมีปัญหาในช่วงนี้นะครับมักจะมีปัญหาการงานไม่ราบรื่นไม่ไหลลื่น นะครับ แต่จะดีถ้าชาวราศีสิงห์นะครับท่านได้ทำงานกับชาวต่างชาติชาวต่างประเทศหรือทำงานในต่างถิ่นต่างแดนตัวนี้จะส่งผลดีกับท่านและหลังจากวันที่สิบสองเมษายนเนี่ยนะครับดาวศุกร์โคจรไปอยู่ในภพสุภะในราศีเมษเพราะนั้นจะส่งผลให้การงานที่ท่านทำอยู่นะครับจะได้รับการยกย่องนับถือได้รับคำชมเชยหรือได้รับอาจจะได้เป็นรางวัล หรือได้ทำงานที่มีชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ อาทิเช่นนะครับท่านอาจจะทำงานในระบบราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับนอกจากนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ นะที่ท่านทำงานด้วยหรือเจ้านายผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะครับเขาจะไว้วางใจหรือเขาจะให้ความเชื่อถือท่านให้ท่านทำงานที่มีความสำคัญให้ท่านทำงานที่มีระดับเพิ่มมากขึ้น และช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นะครับถ้าท่านคิดจะทำธุรกิจอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากเป็นเจ้าของกิจการก็เป็นโอกาสดีเป็นโอกาสที่เหมาะสมนะครับที่ถ้าท่านลงมือแล้วมีโอกาสสูงมากที่ท่านจะประสบความสำเร็จ และในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ต้องบอกเลยว่าคนที่ไม่มีงานทำตกงานหรือว่างงานอยู่ก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้งานหรือคนที่ทำงานอยู่แต่ในช่วงที่ผ่านมาลูกค้าก็ไม่ค่อยมีผู้รับบริการก็ไม่ค่อยมี ในช่วงนี้จะดีขึ้นนะครับผู้รับบริการลูกค้าก็จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น นะครับและก็ นะครับ เมื่อท่านมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องของการงานก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการงานนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการงานนะครับของชาวราศีสิงห์ก็จะประมาณนี้ต่อมานะครับสุดท้ายดวงในเรื่องของความรักดวงความรักของชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนความรักหรือดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวราหูซึ่งก็สถิตในภพกัมมะในราศีพฤษภตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้วและนอกจากนี้ในช่วงเดือนอ่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีจรไปทับภพปัตตนิ และก็เล็งลัคนาของท่านด้วยซึ่งจะส่งผลในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์นี่นะครับทำให้เจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้คู่ครองคนรักนะครับที่มีอายุน้อยกว่าท่านมีอายุอ่อนกว่าท่านหรือพูดง่ายๆก็คือชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะได้แฟนเด็ก นะครับหรือชาวราศีสิงห์บางคนบางท่านนะครับอาจจะได้ลูกน้องลูกจ้างบริวารมาเป็นคู่ครองมาเป็นคนรักนะครับหรือมีเกณฑ์ที่ชาวราศีสิงห์บางคนบางท่านนะ คนที่ยังไม่เคยได้พบความรักยังไม่ได้มีความรักยังไม่เคยมีความรักเลยอาจจะได้พบเจอความรักครั้งแรกหรือเขาเรียกว่ารักแรกพบ นะ ซึ่งนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเกิดขึ้นบ่อยนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับในพวกรักแรกพบอะไรพวกนี้ซึ่งก็ถือว่าความรักตลอดเดือนเมษายนนี้ของชาวราศีสิงห์นะครับสดใสมีชีวิตชีวาขึ้นมานอกจากนี้คนที่มีครอบครัวมีคู่ครองมีคนรักแล้วการทำธุรกิจการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเด็กไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเด็กของเล่นเด็กหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเด็กต่างๆนี่นะครับมักจะส่งผลดีกับท่านหรือบางคนบางท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกน้องบริวารมาเป็นผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมทุน นะครับในทางธุรกิจหรือกิจการต่างๆหรือได้ ทำสัญญา นะครับในเรื่องของกิจการธุรกิจโครงการโปรเจกต์ต่างๆกับหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาที่เขามีอายุน้อยกว่าท่านซึ่งก็ถือว่าความรักตลอดเดือนเมษายนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ครองคนรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแฮปปี้มีความสุขนะครับก็ขอบคุณสำหรับการตามรับชมนะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ